เว้นเว้น สเต็ปตอย
ต้องอัดวิดีโอไม่ได้ถ่ายธรรมดาด้วยต้นนี้เหรอฮะสรุป โอ้โห ทาง
เออเนี่ยที่พี่บอกอ่ะ
เราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อน เอาขวาเราขวาครับเราขวา ถ้าใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างข้างนี้มันบีบเกิน ข้างนี้มันบีบเกิน
กดวินไหมพี่
ไปมาด้านหน้า ก้อยมาก้อยมาเลยอ่ะก้อยปั่นมา อ่ะจะขึ้นละจะขึ้นละ รอวินรอวิน รอวินตัวรอวินตัวจอน
แล้ว
ได้อยู่เนาะไอ้ได้ก็ละ
เดี๋ยวคือตอนอยู่นี่แล้วขายต่อจอนอ่ะ
ไอ้หน่วยไอ้หน่วยต้องใจตัว
เออคือใจลูกการนะคือจอดรอก่อนลูกการมาจอดรอตรงนี้แล้วย้ายสลิง นี่เอามาย้ายละเกียร์ตูนเลยแล้วคันนี้ก็ล็อกปุ๊บเอาการมาต่อเลย
เดี๋ยวบอกมันตัวจอถ้ามันร้อนไปไหน
ต่อเลย แม่แม่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาตูนเลยขึ้นมาขึ้นมา ก็จะเบรกจะเบรก ขึ้นมาตูนเลยเลย แล้วเดี๋ยวรถ ย้ายย้ายลายย้ายลายก่อน โอ้ยหาสลิงก็จอน หาจอนก็ไปเหมือนกันละ จอนอันนั้นตรงมาเลยตรงมาเลย
ห้ามเล่นแรงแล้ว
ต้องเลี้ยวเดี๋ยวตรงหาสลิงก่อนเดี๋ยวต้องเลี้ยว เดินให้มันสุดเลยเดี๋ยวอย่างย้ายละ เดี๋ยวเขาก็ข้างนอกกัน มันสุดสลิงก่อน
อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนรอกันไป
ตีปากอ่ะ
อ่าจัดให้จัดให้
ไอ้มันลอยแตะนะ
ไอ้ อ้วนไปบอกว่าซื้อแหวนสี่ร้อย นี่มันตามรวมมาอ้วนวะ
กองมรดกได้ลูกเนาะ
ลิ้นลงอ่ะ
ผมเป็นลูกลูกจ้างเมียนะถูกต้องมันต้องอย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละ โอ้บอกเมียนะ
มันแบบพอหรอ
ไอ้ผมจะบอกหัว
เออยังไม่รู้ขนาดนี้เดี๋ยวอยู่เรื่องเดียว เว้นเว้นเว้น เว้นเว้นเว้นเกี่ยวเลย
เอาเว้นให้เว้น ถอยหน่อยถอยหน่อยแล้วเอาอีกอีกรอบอีกรอบไปอีกรอบอีกรอบอีกรอบผมไม่เห็นอีกรอบ
รถผมแล้วเลย
อีกรอบอีกรอบไม่มันลอยได้มันเหาะมาได้อีกรอบ ถอยไปก่อน อีกรอบนึงถอยไปถอยไป พี่พี่เทคไปเลยเทคไปจะปื๊ดเลย
เอาแต่แต่อีกอ่ะ
แต่แต่พี่ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ใช่รถพี่
เอาแต่แต่พี่อ่ะ
พี่พี่พี่ไม่ต้องยกคันเร่งนะพี่เอาลอยมาเลย
ยกหน้ามาเลยที่อื่นยังยกหน้า
ไอ้นี่มัน
เด็กเด็ก
เอาเร็ววันโก้ได้จัดให้แล้วเร็ว
ยกหน้าเลย
เอาขึ้น
เอาไม่เกี้ยนไม่เกี้ยน
ยกคันเร่งพี่เอาเลย เวียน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 พอละพอละพอละ
อ่ะเป้วินไป จากจากวิน
พอพี่พอพี่พอพี่ดีกว่า
จอนจอนของตัวอ่ะ ของตัวล็อกล็อกล็อกสลิงไว้มาก่อน
อ่ะอ่ะขอไปรวมหน้าหน่อยถ่ายรูปกันมะ
เออคาริโดคาริโดคาริโดลากเวนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแล้วแล้ว
ลากเดี๋ยวนะ
ไล่แล้วแล้วฮาริโร่ดักวิน
คาริโดลากเวน
ขัดใจป้าจะบอกหูแอลงมาแล้ว
มาให้มาที่มาได้ลากเลย
ช่วยกันจุก
เขาซะหน้าซะตาล่ะ
มาให้มาที่มาได้ลากนะมาให้มาที่มาได้ลากนะ
โอ้มันมีห้อยแล้วเนี่ย
ไม่เยี่ยมเลยอ่ะ
สลิงยังไม่ได้ใจเลยลุง เพิ่งใช้งานแรก
นี่หรอนี่หรอ
ยางมันต้องยางแล้ว ยางมันมดเต่ากันแล้ว
เก็บ
อ๋อเดี๋ยวจอน จอนอยู่ไหนขึ้นอยู่รถตัวเหยียบเบรก
เอาสลิงตึงกับจอน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตึงกับจบ สลิงตึงมั้งอ่ะ เอาตึงไปวิ่งเลย
เออมาเป็นยังอยู่บนรถเลย
สลิงมันตึงมันตึงไปยัง ขนาดกาลิโดยังได้วิ่งเลย
กระโปรงคาริโดเปื้อนแล้ว
รถไอ้ยังแขวนรถยังไม่เรียนเรือแล้ว
สลิงทำไมมันใหม่นะครับเนี่ย ไอ้ต่อกินเองเนี่ยเนี่ยสบายสบายหรอ
พูดวิ่งสบาย สลิงสั้นเหรอ โอ้ ได้
พี่บ้านขอกลับมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว